ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Iminachannel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง คติธรรมและข้อคิด เรื่องของการให้กำลังใจตัวเองด้วยธรรมะ เมื่อรู้สึกว่ากำลังท้อแท้และสิ้นหวังมาฝากค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าตัวเองก็ทำบุญมาก็มาก แต่ทำไมตอนนี้ยังลำบากอยู่ ที่ผ่านมาก็ทำบุญมาตลอด ทำทานก็ไม่เคยขาด แต่ทำไมชีวิตในตอนนี้ยังลำบาก และยังขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง คลิปนี้เราจึงเอาคติธรรมและข้อคิดจากครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นข้อคิดให้กับทุกท่านในการดำเนินชีวิต เพราะความลำบาก ความยากจน ความทุกข์ทั้งปวงนั้น ล้วนมีเหตุมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อาจหลบเลี่ยงได้ ครั้งหนึ่งลูกศิษย์ถามพระองค์ว่าในเมื่อท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตาและมีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้ว ทำไมยังมีคนที่ลำบากอยู่ พระพุทธองค์ทรงเมตตาชี้แจงว่า แม้ว่าเราจะมีอิทธิฤทธิ์มาก แต่เรามีสี่ประการที่ทำไม่ได้ ประการแรกก็คือ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมอะไรเอาไว้ไม่มีใครรับแทนได้ คนนั้นต้องรับเอง ประการที่สอง ปัญญานั้นให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ ประการที่สาม ความศิวิไลของธรรมะ ไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาล ต้องใช้การปฏิบัติเป็นหนทางเดียวเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง ประการที่สี่ คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับเรา จะฟังไม่เข้าถึงใจเขา เราจึงโปรดเขาไม่ได้ แม้ว่าฝนจะตกทั่วฟ้าก็ยังไม่เกิดประโยชน์ กับหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ยากที่จะโปรดคนไร้วาสนา ความลำบาก ความยากเข็ญ ความทุกข์ทรมาน ล้วนมาจากกรรมแม้จะสร้างบุญ หากยังไม่แรงพอ พลังบุญก็ยังไม่ส่งผล แต่การทำบุญจะต้องได้บุญแน่นอน หมั่นทำบุญย่อมจะส่งผลให้สักวัน เมื่อหมดกรรม บุญก่อจะเกิดผลเมื่อนั้น สิ่งดีย่อมจะเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน ชีวิตของคนเรานั้นย่อมมีสมหวัง ผิดหวัง ปนเปกันไป ไม่มีใครจะสมหวังได้ตลอดชีวิต และไม่มีใครที่ผิดหวังได้ตลอดชีวิตเช่นกัน การที่เราจะก้าวผ่านปัญหาอุปสรรค และความทุกข์ได้ เราจะต้องมีสติและปัญญา มีศีลธรรมเป็นพื้นฐาน ไม่ล่วงละเมิดแม้จะมีความทุกข์และลำบากเพียงใด การตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า อุปสรรคปัญหา คือบทเรียน สอนเราให้เข้มแข็ง คนที่อดทน มีความพยายามและขยันเท่านั้น จึงประสบความสำเร็จได้ ดังคำสอนของพระพุทธองค์ว่า วายะเมเทวะ ปุริโสยาวะ อัฏฐสะ นิปปทา เป็นคนควรพยายามเรื่อยไป จนกว่าจะพบความสำเร็จ ปฏิรูปการีทุระวา อัฏฐาตา วินทเตทะนัง คนที่ขยันเอาการเอางานทำสิ่งที่เหมาะสม ย่อมหาทรัพย์มาได้ ความอดทนนั้นทำให้คนได้ดี ดังเช่น ในมหาสมุทรถ้าไม่มีคลื่นลม ไม่มีปัญหาอุปสรรค เราจะมีกัปตัน หรือนักเดินเรือที่เก่งชำนาญได้อย่างไร พระพุทธองค์กว่าจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็บำเพ็ญบารมีมานับไม่ถ้วน ชาติสุดท้ายก็ลองผิด บำเพ็ญทุกขละกิริยา ตั้ง6 ปี และหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต จนบรรลุมรรคผล นี่ก็เป็นเพราะอาศัยความอดทนแน่วแน่ และตั้งใจ บุคคลตัวอย่างในโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ทั้งในอดีต ทั้งในปัจจุบัน หรืออนาคตก็ตาม คุณสมบัติพิเศษประการหนึ่ง ที่บุคคลเหล่านั้นต้องมี ก็คือความอดทนและความขยัน ซึ่งจะขาดเสียไม่ได้เลย เป็นหนึ่งในคุณธรรม หัวใจพระโพธิสัตว์ที่เรียกว่า ขันติบารมี อุปบารมี ปรมัตถปารมี ความอดทน พระพุทธองค์จัดไว้ในมงคลข้อที่ 27 ความอดทนเป็นมงคลสูงสุด ในเบื้องต้นนั้น ความอดทนนั้น มันจะขมขื่นไม่หวานหอม แต่เมื่อถึงเวลาเหมาะสม ความอดทนจะผลิดอกออกผลหอมหวานเหมือนกล้วยไม้ กว่าจะออกดอกก็ต้องใช้เวลา แต่พอออกดอกแล้วก็สวยงาม บางคนนั้นชอบคิดไปไกล ในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ในสิ่งที่ยังไม่เกิด ซึ่งความคิดของเรานั่นเองที่บั่นทอนพละกำลังส่วนหนึ่ง ของความสุขที่ควรจะเกิด เราควรจะมีความคิดแบบนี้ให้ลดน้อยลง บางครั้งเราน่าจะทำชีวิตให้ดีกว่านั้นได้ แต่เพราะความคิดความกังวลมากจนเกินไป ทำให้สิ่งที่น่าจะง่ายกลายเป็นสิ่งที่ยุ่งยาก ถ้าความคิดบางอย่างยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้า ทำให้กังวลใจไม่มีความสุข ทำให้ยิ่งหวาดกลัวกับวันข้างหน้า ฉะนั้นอย่าได้ไปคิดมาก แต่ทำวันนี้ให้มีความสุข ทำวันนี้ให้ดีที่สุด กับเวลานี้ที่มีโอกาสนี้ บางทีสิ่งที่เรากังวลไปนั้น มันอาจจะมาไม่ถึงก็ได้ ชีวิตของเราอาจจะไม่ยาวนานถึงขนาดนั้น เพราะไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นหรือไม่ อย่ากังวลกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง จงมองวันนี้ ทำวันนี้ มีความสุขกับทุกวินาที ที่เรายังมีลมหายใจ เวลานั้นมีพอเสมอสำหรับความสุข ความทุกข์สร้างสิ่งมหัศจรรย์ ชีวิตที่พบกับความทุกข์เป็นชีวิตที่แท้จริง เพราะไม่มีความทุกข์ก็จะไม่มีการเติบโต ความทุกข์เป็นพลังขับเคลื่อนให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่มีใครไม่มีความทุกข์ เพราะนั่นคือการเป็นชีวิต ความทุกข์จะสอนให้คนแต่ละคนเข้มแข็งในแง่มุมต่างๆ ถ้าความทุกข์ไม่เข้ามาหาเรา ก็จะไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ไม่มีความทุกข์ก็จะไม่รู้จักกับความสุข เพราะความทุกข์จะพิสูจน์ความเป็นคนอ่อนแอ หรือเข้มแข็ง ความทุกข์เป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งต่างจากความสุข ที่ทำให้คนอ่อนแอมองโลกง่ายๆ แคบๆ ความสุขเหมือนสายฝนพรำ อ่อนโยน งดงาม บางเบา แต่ว่างเปล่าไม่มีการเรียนรู้ใดในความสุข เมื่อใดที่เรามีความทุกข์ ควรยิ้มรับและคิดว่าโชคดีที่ได้เจอกับความทุกข์ ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาได้สงบได้สติ ได้ความนิ่ง ได้ความรู้จักโลก รู้จักตัวเอง และรู้จักการเติบโตทุกๆก้าว เพราะฉะนั้นจงทำกำลังใจตัวเองบอกกับตัวเองว่าโชคดีที่วันนี้เรามีความทุกข์ เพราะเมื่อผ่านพ้นความทุกข์ ความสุขก็จะรออยู่เบื้องหน้า จงใช้ความทุกข์สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิต มีคนมากมายที่กังวลกับอนาคต แต่เขายังไม่เคยมองปัจจุบันเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ เมื่อเรารู้ตัวคนเดียวการให้กำลังใจตัวเองนั้นสำคัญมาก ที่จะทำให้เรามีแรงเดินต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องยากแต่ถ้าทำได้ เราจะพบกับความสุข แบบที่เราไม่ต้องพึ่งพาใครอีก สาเหตุที่เราท้อเป็นเพราะเรามองเห็นแต่ความล้มเหลว และยึดมั่นถือมั่นกับผลสำเร็จมากจนเกินไป พอเราไม่ได้อย่างที่ต้องการ หรือไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ เราก็เลยเป็นทุกข์ ท้อแท้ สิ้นหวัง และหมดกำลังใจ เพราะฉะนั้น ลองคลายความยึดมั่นถือมั่น พยายามมองสิ่งที่ดีที่มีอยู่ จงให้กำลังใจตัวเอง บอกกับตัวเองว่าโชคดีที่วันนี้เรามีความทุกข์ เพราะเมื่อผ่านพ้นความทุกข์ไปแล้ว ความสุขก็จะรอเราอยู่เบื้องหน้า ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้ให้คติธรรมในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ